ส่องกันชัดๆ แม่ติ๊กรูปร่างเข้าที่หลังคลอดน้องวีจิ คลอดลูกสาวคนสวยน้องวีจิมาได้ สิบ วันแล้ว สำหรับคุณแม่ป้ายแดง ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ภรรยาสุดที่รักของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ซึ่งตอนนี้เธอและลูกน้อยก็ได้กลับไปอยู่บ้านอย่างมีความสุข ล่าสุดพ่อหนุ่มศรรามได้โพสต์ภาพอัปเดตของแม่ติ๊ก ขณะเดินทางไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง โดยเป็นภาพที่เธอกำลังยืนดูลูกน้อยอยู่นั่นเอง โดยแม่ติ๊กนั้นได้สวมใส่เสื้อยืดและกางเกงยีนเข้ารูป ทำเอาหลายคนต่างก็ชื่นชมว่าเธอแข็งแรงเอามากๆ แถมรูปร่างกลับมาเข้าที่ได้อย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่วันคุณแม่กลับมาผอมแล้ว สมแล้วที่หันมาออกกำลังกายตั้งแต่สาวน้อยวีจิอยู่ในท้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ